ปลานิล ใบมะขามแล้วก็ กำก้อหรือว่าโหระพาเนาะเราปลาเทลงเลยครับ เทลง อือหือ ใบมะขามก็กินได้นะครับ หลำกันนะ
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end.
ครับสวัสดีครับผม วันนี้เจอกับหนาวเหนืออีกแล้ว วันนี้มีเมนูนำเสนอครับ เมนูมาดูเลยครับผม ครับวัตถุดิบเราก็มี ปลานิล ใบมะขามแล้วก็ กำก้อหรือว่าโหระพาเนาะ นี่กำก้อนะจะเป็นกำก้อ แล้วก็จะมีใบมะกรูดข่าตะไคร้ มะเขือเทศต้นหอมผักชีครับ อันนี้เราเอาไปคลุกเคล้านะครับคลุกเคล้า อ่าตัวนี้จะเป็นเครื่องเครื่องแกง ครับจะมีกะปิกระเทียมหอมแดงพริกแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ข่าสักนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็ อันนี้กระบะเหลืองเรา เหมือนเดิมครับ มาดูว่าผมจะทำเมนูอะไรเนาะ ครับคอยติดตามนะครับ ครับมาถึงเวลาตำ พริกแกงครับผม เราก็จะเอาเอาพริกลงไป ผมชอบกินเผ็ดนะครับผมถึงใส่พริกเยอะ แล้วก็ข่าครับเครื่องเทศ เอาพริกลงไป ครับหลังจากเราโขลกพริกละเอียดละ เราปลาเทลงเลยครับ เทลง ปลาเทลงเสร็จ พริกที่เราโขลก ใส่เลยครับ ใส่ลงไปคลุกเคล้าเลยครับ กระบะเหลืองเรา รสดี ใส่ลงไป เกลือ ใส่ลงไป ชูรสใส่ลงไป อีกหน่อยเนาะชูรส คนแล้วก็ เอ้ นี่ครับ ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปแล้วก็น้ำปลา เพราะว่าปลาเราเยอะอยู่นะตัวใหญ่นะ ก็ทีนี้ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูดลงไปเลย นี่ครับ กำกอกเด็ดเข้าไปเลยใส่เข้าไป ใส่ลงไปทั้งก้านทั้งนี่แหละฮะ มันก็หอมไปทั่วหมด ใส่เยอะยิ่งหอมครับ แล้วก็ใบมะขาม ใบมะขามเราจะใส่ครึ่งหนึ่งก่อน ใส่นิดนึงก่อนนะ เพราะมันจะมีความเปรี้ยวอยู่แล้ว ใส่ลงไป คนเข้าคนให้เข้ากันเลยครับ ครับ หลังจาก หมักได้ประมาณ ห้านาทีสิบนาที เดี๋ยวขอ น้ำมะตูมสักนิดนึง อืม อ่า โอเคครับ น่าจะได้ที่แล้ว นี่ครับ ใบขมิ้น เอาลองพื้นสักหน่อย ลองตรงพื้นสักหน่อยครับ ที่จริงต้อง อ่ามีขมิ้นก็ตำใส่ได้เลยนะวันนี้ผมไม่มี เอาใบมันแทนแล้วกันเนาะ ความหอมจากใบก็โออยู่นะ หอมอยู่นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับเราตักปลาใส่เลย แค่หมักโอ้โหก็หอมนะครับ เราเปลี่ยนบ้างเนาะเปลี่ยนจากต้มอะไรแล้วมั่ง เปลี่ยนเป็นนึ่งบ้างครับ เพื่อนๆดู โอ้โห ยังไม่ได้นึ่งนะ นี่เรา โรยด้วยต้นหอมผักชีนิดนึง แล้วก็ มะเขือเทศหน่อยนะฮะ นิดนึง โอเค อันนี้ก็ กอมก้อเนาะ กอมก้อหรือโหระพาผมว่าอันนี้มันน่าจะกอมก้อโหระพามันจะใหญ่ กอมก้อสุดเออเป็นทางเหนือนะ อันนี้ก็เอาโปะนี้เลยเด็ดโปะโปะเลยครับ ใส่ทั้งก้านอย่างนี้เลย ใส่เลยครับ นี่ใบมะขาม ใบมะขามนะ เพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวนะ เออตรงนี้เดี๋ยวเราเอาโรย เอาโรยหรือโรยแหละ ในในน้ำน้ำจิ้มเนาะ เออน้ำน้ำต้มมันอะน้ำซุปมัน นี่เราโปะเลยใบมะขามโปะเลยครับ พูดก็ไม่ชัดเว้ย ไม่เป็นไร ลิ้นมันพันกันหรือเปล่า นี่ โอ้โห เพื่อนดูดิ ประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยว เอา ใบขมิ้นโปะเลยโปะข้างบนไว้ อืมนี่แหละ ครับตอนนี้เราก็เอาไปนึ่งเลยครับผม ดูน้ำเดือดแล้ว ยกใส่หม้อนึ่งเลย ปิดฝา แค่นี้ก็รออย่างเดียวครับ ปลามัน มันสุกง่าย ผมว่าไม่เกินไม่เกินสิบห้านาทีหรือไม่เกินยี่สิบแน่นอน ครับหลังจากรอมา ประมาณยี่สิบนาทีครับ เรามาเปิดฝาดูโอ้โหไอมันออกข้างนอกมันหอมไปทั่วบ้านเลย โอ้ยร้อนร้อนร้อน โอ้โห อือหือ น่าจะสุกแล้วครับ ปิดแก๊สเลยเนาะ โอเค ลองเปิดดูดิ ว้าย อือหือ ใบมะขามก็กินได้นะครับ เนี่ย เอาเราเอามากินได้เลย ดูดูดู อือหือ น่ากินครับน่ากินมาก ดูใกล้ๆอือหือ โอเคเดี๋ยวผมตักใส่จานนะครับ ครับ ตักใส่จานดูนะ แต่มันหอมนะครับหอมมาก อือหือ ดูไอออกเออมันหอม หอมใบมะขามหอมใบขมิ้น หอมไอ้ใบมะกรูดอือหือมันหอมครับ ตัวนี้น่าจะกินถึงนู่นละพรุ่งนี้เช้าอะครับ เยอะนะ โอเค ประมาณนี้นี่ก็นี่ก็เต็มจานละ โอเคนั้นน่าจะตักไม่หมดเนาะเราเอาใบมะขามมาโปะหน่อยก็ได้นะเรากินได้นะครับใบมะขามพวกนี้เนี่ยเรามากินเลย อืมนี่อย่างนี้เลยครับ โอ้โห ครับเดี๋ยวเราเอาเดี๋ยวเราเอาน้ำซุปเนาะ เดี๋ยวน้ำน้ำซุปใส่ใส่ถ้วย แป๊บนะครับโอเคครับ นี่น้ำซุป น้ำซุปเรามาซดครับ น้ำซุปมันจะมีความเปรี้ยวมีความหอมมีเครื่องอะไรอยู่ข้างในนะ น่าจะเข้มข้นมากอะครับดู ดูสีเข้มข้นนะครับ ตรงนี้แหละครับอือ อ่าอันนี้ก็ฉ่ำๆ ข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชีโรยลงไป อือ ครับ เริ่มหิวเหมือนกันเพราะกลิ่นหอมมาก ข้าวเหนียวจ้ำเลย อือหือเอาตรงไหนดี โอ้โหเราต้อง อือ ดูไอมันออกครับไอออกโอ้โห มันห่อนเลย สดๆใหม่ๆนี่ ต้องเป่าให้น้อยเด้อ อื้อหือ หลำขนาดแซ่บขนาดครับ อือหือ อันนี้แค่ไม่ได้กินนี่ ไม่ได้น้ำซุปนะครับอือหือเดี๋ยวน้ำซุป โอ้ผมการันตีเลยครับ อือมันมีความส้มความความเปรี้ยวมันในนั้นอ่ะ อืม โอ้ แซ่บขนาด โอ้โห ผมการันตีเลยครับ พอได้ นี่กินก็ใบมะขามให้หน่อย อืม เหมาะครับ โอ้โห จะได้ผมก็ฝากแล้วนะครับจะได้กับช่องหนาวเหนือก็ ฝาก เอ่อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆครับ ที่มาให้กำลังใจช่องหนาวเหนือตลอดนะครับ ขอบคุณจะนักเด้อ ครับวันนี้ก็ นำเสนอเมนู ปลาหนึ่ง ปลานิ้นหนึ่ง หยอดมะขามครับ สุดยอด เพื่อนๆลองไปทำดูครับ อือหือผมการันการันตีเลยโอเควันนี้ไว้แต่อีกเด้อครับบ๊ายบาย